ที่จังหวัดมุกดาหารที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอเมืองมุกดาหาร ซึ่งเป็นหน่วยเลือกตั้งล่วงหน้าในเขตเลือกตั้งที่หนึ่งของจังหวัดมุกดาหาร นางอัญชลี การละมาพิจิตรครับนายกเหล่ากาชาดจังหวัดมุกดาหารได้เดินทางมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าตั้งแต่ช่วงเช้าก่อนเวลาเปิดหีบเลือกตั้งครับที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอเมืองมุกดาหาร ซึ่งเป็นสถานที่เลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตเลือกตั้งที่หนึ่งของจังหวัดมุกดาหารพร้อมกันนี้ครับก็ยังมีประชาชนได้เดินทางออกมาใช้สิทธิ์กันอย่างคึกคักแม้สภาพอากาศจะค่อนข้างร้อนอบอ้าวครับเจ้าหน้าที่ก็ได้คอยอำนวยความสะดวกให้ข้อมูลแก่พี่น้องประชาชนที่มาใช้สิทธิ์และก็มีการบริการน้ำดื่มหน้ากากอนามัยและก็เจลแอลกอฮอล์ล้างมือครับ สำหรับจังหวัดมุกดาหารครับมียอดผู้ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตเลือกตั้งในเขตเลือกตั้งที่หนึ่งมีผู้ลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งนอกเขตจำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ รายและผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าในเขตเลือกตั้งจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด รายโดยใส่หน่วยเลือกตั้งในพื้นที่หอประชุมอำเภอเมืองมุกดาหารและในเขตเลือกตั้งที่สองมีผู้มาลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งนอกเขตจำนวน สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด คนและผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าในเขตเลือกตั้งจำนวน สามสิบเอ็ด คนโดยใส่พื้นที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอคำชะอี ทางด้านของนายจักรินทร์ชาลีพุทธาพงศ์ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดมุกดาหารได้บอกนะครับว่าบรรยากาศการเลือกตั้งที่จังหวัดมุกดาหาร ตลอดทั้งมื้อครับก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยก็ยังบ่มีการแจ้งเหตุการณ์การกระทำความผิดกฎการเลือกตั้งครับ
ไปเบิ่งบรรยากาศที่นครพนมนะคะที่บริเวณศาลากลางประชาคมยงใจยุทธศาลากลางจังหวัดนครพนมนะคะซึ่งเป็นหนึ่งในสถานที่ที่ทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนครพนมจัดให้เป็นสถานที่ให้ประชาชนผู้มีสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้มาใช้สิทธิ์กันบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความคึกคักค่ะพี่น้องประชาชนได้ยื่นขอใช้สิทธิ์ล่วงหน้าที่เดินทางมารอใช้สิทธิ์กันอยู่เมื่อมาถึงทุกคนก็แสดงตนตรวจบัญชีรายชื่อที่บริเวณหน้าสถานที่เลือกตั้งก่อนนะคะก่อนที่จะมีเจ้าหน้าที่และก็นักศึกษาวิชาทหารคอยให้บริการคอยให้คำแนะนำว่ามีชื่ออยู่ที่ลำดับเท่าใดควรจะเฮ็ดอีหยังก่อนตามลำดับตามขั้นตอนการลงคะแนนจากนั้นก็เข้าสู่ศาลาประชาคมยงใจยุทธนะคะเพื่อเลี่ยงลำดับการเข้าใช้สิทธิ์ตามผู้ที่มาก่อนมาหลังโดยผู้ใช้สิทธิ์จะได้รับบัตรสองใบค่ะคือบัตรสีม่วงสำหรับลงคะแนนเลือกตั้งผู้สมัครแบบแบ่งเขตเลือกตั้งและบัตรสีเขียวใส่ลงคะแนนเลือกตั้งผู้สมัครแบบบัญชีรายชื่อ พร้อมกับซองจดหมายนะคะก่อนที่จะเข้าคูหากากบาทเลือกคนที่รักเลือกพรรคที่ใช่บัตรละหนึ่งหมายเลขสำหรับจังหวัดนครพนมค่ะมีสถานที่ลงคะแนนในวันลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้าที่เขตที่หนึ่งนะคะหอประชุมที่ว่าการอำเภอศรีสงครามส่วนเขตเลือกตั้งที่สองจะมีสองทีนั่นก็คือเทศบาลตำบลท่าอุเทนและศาลาประชาคมยงใจยุทธส่วนเขตเลือกตั้งที่สามที่เทศบาลตำบลธาตุพนมและโรงเรียนคำเตยอุปถัมภ์และเขตเลือกตั้งที่สี่ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอป่าปากโดยที่ศาลากลางโดยที่ศาลาประชาคมยงใจยุทธนะคะมีผู้ลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์ล่วงหน้ามากที่สุดนะคะ หนึ่งพัน เก้าร้อยยี่สิบเอ็ด คน ส่วนภาพรวมในจังหวัดสี่เขตเลือกตั้งก็จะมีอยู่ สี่พันเก้าร้อย กว่าคนค่ะ
ที่อำนาจเจริญนะครับบรรยากาศก็ลึกคึกคักเช่นเดียวกันนะครับโดยมีการจัดขึ้นที่หอประชุมศรีอำนาจโรงเรียนอำนาจเจริญอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญซึ่งเป็นหน่วยเลือกตั้งล่วงหน้าเขตเลือกตั้งที่หนึ่งครับมีประชาชนเดินทางมาถาใส่สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าเป็นจำนวนมากตั้งแต่ยังไม่ถึงเวลาเลือกตั้งซึ่งได้เดินทางมาตรวจสอบรายชื่อหน้าหน่วยเลือกตั้งก่อนเข้าคูหาและถึงเวลาแปดโมงเช้าครับประชาชนได้ต่อแถวนำบัตรประจำตัวประชาชนยื่นเจ้าหน้าที่นะครับเพื่อใส่สิทธิ์เลือกตั้งโดยจะได้รับบัตรสองใบนั่นคือบัตรสีม่วงเป็นบัตรเลือกตั้งแบบแบ่งเขตเลือกตั้งจะมีหมายเลขผู้สมัครรับเลือกตั้งส่วนสีเขียวก็เป็นบัตรเลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่อจะมีหมายเลขพรรคการเมืองตราสัญลักษณ์พรรคและก็ชื่อพรรคการเมืองโดยกากบาทได้ใบละหนึ่งหมายเลขเท่านั้นครับทางด้านของนายชนะชัชวาลวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญพร้อมด้วยนางจินตนาชัชวาลวงศ์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดอำนาจเจริญและนายเสนีสมเขียวหวานรองผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญก็ได้เดินทางมาเลือกตั้งล่วงหน้าเช่นเดียวกันซึ่งบรรยากาศการเลือกตั้งล่วงหน้าในมื้อนี้ครับประชาชนค่อนข้างตื่นโตเดินทางออกมาใช้สิทธิ์กันเป็นจำนวนมาก สำหรับจังหวัดอำนาจเจริญครับได้มีการจัดสถานที่ให้ผู้ลงทะเบียนใส่สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าทั้งในเขตและก็นอกเขตเลือกตั้งตั้งแต่แปดโมงเช้าจนฮอดห้าโมงแลงโดยมีการแบ่งเป็นสองเขตเลือกตั้งครับประกอบไปด้วยเขตเลือกตั้งที่หนึ่งอยู่ที่หอประชุมศรีอำนาจโรงเรียนอำนาจเจริญอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญมียอดผู้ลงทะเบียนใส่สิทธิ์นอกเขตเลือกตั้งจำนวน สี่พันเจ็ดร้อยสามสิบห้า คนและยอดลงทะเบียนใส่สิทธิ์เลือกตั้งในเขตเลือกตั้งจำนวน สี่สิบสาม คนส่วนเขตเลือกตั้งที่สองอยู่ที่หอประชุมโรงเรียนปทุมราชวงศาอำเภอปทุมราชวงศามียอดผู้ลงทะเบียนใส่สิทธิ์นอกเขตเลือกตั้ง สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ คนและยอดผู้ลงทะเบียนใส่สิทธิ์ในเขตเลือกตั้งจำนวน ยี่สิบเอ็ด คนรวมผู้ลงทะเบียนใส่สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าทั้งสองเขตนะครับจำนวน เจ็ดพันสามร้อยยี่สิบสาม คน ส่วนการเลือกตั้งสสในเทื่อนี้ครับในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมจังหวัดอำนาจเจริญเองก็จะมีการแบ่งเขตเลือกตั้งออกเป็นสองเขตเลือกตั้งประกอบไปด้วยเขตที่หนึ่งจะมีอำเภอเมืองอำนาจเจริญอำเภอหัวตะพานเขตเลือกตั้งที่สองมีอำเภอลือลืออำนาจอำเภอพนาอำเภอปทุมราชวงศาอำเภอชานุมานและอำเภอเสนาคนิคมซึ่งมีหน่วยเลือกตั้งทั้งสิ้นหกร้อยสามสิบเก้าหน่วยเลือกตั้งผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งแบบแบ่งเขตเลือกตั้งที่หนึ่งจำนวนหนึ่งขออภัยครับจำนวน หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันสี่ร้อยสิบหก คนเขตเลือกตั้งที่สองจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันเก้าร้อยสามสิบแปด คนรวมผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจำนวน สามแสนหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสี่ คนครับ
ค่ะนี่ก็คือบรรยากาศการเลือกตั้งล่วงหน้านะคะหลายๆจังหวัดนำกัน